แจ้งก่อน
เอาเลยไหม
ไม่เห็น
เอาเลย
จูนเลยไม่เห็น
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เจอกับพวกเรานะคะสี่คนค่ะจูนค่ะ
น้ำค่ะ
เปียค่ะคงเบ้งค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาสุ่มนะคะ Lucky Spin นะคะ สุ่มโดนใครคนนั้นตอบค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ประมาณนี้ค่ะ การสุ่มอันนี้นะคะ ทุกคนก็คือสุ่มโดนใครนะคะ คนที่สุ่มโดนก็จะเป็นคนตอบนะคะ ส่วนคนที่สุ่มก็จะเป็นคนถาม เราก็จะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ประมาณนี้ โอ้ คนขวามือนะคะเป็นคนตอบ คนขวามือก็ คงเบ้งพี่ใหญ่ของเรานะคะ ทุกคนคงเบ้งพ่อคงเบ้ง เราจะถามคงเบ้งนะคะว่าวิชาไหนนะคะในเทอมนี้ที่เรียนยากที่สุดนะคะ
ก็ยังคงไม่ชอบภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เอ้าทำไมคะมันสนุกนะสำหรับภาษาอังกฤษเนี่ย
มันยากค่ะสำหรับบางคน
ยากยังไงเหรอคะ
ยากไงคะยากก็คือยาก
เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ค่ะได้ยากก็คือยากค่ะ
เรามาสุ่มคนต่อไปเลยนะคะ
คนขวามือใครคะตรงนี้ ไม่มีใครค่ะ
ก็สลับไปฝั่งนู้นเลยนะคะ
ไปเป็นจูนนะคะ
เอ้าทำไมอ่ะทำไมเป็นเราอ่ะ
ก็คนขวามือค่ะ
ขวามือ
อ๋อ
จะให้ถามผีหรือไงนี่
มานั่งอะไรตรงนี้อ่ะ แล้วถามจูนว่าจูนกลัวสัตว์อะไรมากที่สุด
เอาสัตว์มีพิษได้ไหม
ได้ค่ะกลัวสัตว์มีพิษก็ได้ค่ะ
สัตว์อะไรก็ได้
อ่ากลัว แมงมุมตุ๊กแก
กลัวเยอะจัง
จิ้งจกกลัวงู แบบเอ้ยกลัวคางคกกลัวกบด้วยนะแบบมันหยุยๆอ่ะ
คางคกนี่ภาษาอีสานเรียกว่าอะไรนะคะ
เขียงขาด
ไม่ใช่โอ้เขียนตบ
อุ้ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันเขียดก็เขียดนะเขียดก็คือเขียด
มันไม่ใช่คางคก อันเดียวกันอันเดียวกัน
ใช่บ่อ่ะ
โอเคงั้นก็พี่จูนถามคนต่อไปเลยค่ะ
อืม
มีใครบ้าง
ใช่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 
เพื่อนบอกว่าหวัดดีเพื่อนเพิ่มเสียงหน่อยเพิ่มเสียงด้วยนะ
น้ำ ลำไยลำไย
ถามน้ำ
น้ำ น้ำนะคะก็อยากถามว่า
ไม่ให้ถามค่ะ
ไม่ได้เราต้องถามต้องถาม
เอา ไม่
ต้องถามมาจะถามบังคับเลย ตอนนี้เราเรียนบัญชีใช่ไหมถ้าสมมติ
ไม่ค่ะเรียนการตลาด
เนี่ยสกัดดาวรุ่งอ่ะจะถามมา
ถามค่ะ
ก็ ถ้าไม่ได้เรียนบัญชีเนี่ยจะเรียนวิชาอะไรของพาณิชยกรรม
พาณิชยกรรม ไม่เรียนค่ะก็คงจะไม่เรียนเพราะว่า
ทำกัน
สบายไปไหม
สบายเกินไปนะ
ถ้าไม่เรียนบัญชีก็คงจะไปสายสามัญเลยค่ะไม่เรียนอะไรเลย
อ่ะงั้นขอถามต่อได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าเรียนสายสามัญเนี่ย เรียนจบแล้วจะต่อมหาลัยอะไร แบบสาขาคณะอะไร
ก็จะไปมหาสารคามค่ะก็เป็นบัญชีเหมือนเดิม แล้วก็จะไปสอนนักเรียนแบบไปสอนแบบเป็นครูบัญชีอะไรประมาณนี้นะคะ
เอา เรียนอาชีวะก็จบไหม
ไม่ก็จะแบบสายสามัญก็จะไปตรงนู้นเลยไงแบบจะไม่ได้มาตรงนี้
อื
โอเค เดี๋ยวน้ำถามต่อเลยนะคะ
คนขวา
คนขวามืออีกแล้ว
ทำไมเราคนขวามือบ่อยจัง
พี่ใหญ่นะ
วันนี้เปียจะโดนถามไหม
เลยอ่ะ เดี๋ยวจะโดนถามไหม
เปียจะโดนถามด้วยดิ อยากจะถามพี่ใหญ่นะคะว่ารู้สึกยังไงที่มาอยู่กับกลุ่มเราคะ
รู้สึกวุ่นวายมากเลย
โอ้แรงอ่ะ
เฮ้ยทำไมวุ่นวายกลุ่มเราน่ารักนะ
วุ่นวายมากโดยเฉพาะการชวนเล่นเกมแต่ละครั้งนี่ไม่เคยนัดเวลากันตรงเลยมาไม่เคยพร้อมกัน
คราวหน้าเดี๋ยวคราวหน้าจะนัด
นัดเวลายากมาก
คราวหน้าก็ต้องเข้ามาสิคะ
ชวนต้องเล่นนะคะชวนต้องเล่นนะ
ชวนก็ต้องเล่นไม่ใช่แบบไม่เล่นด้วยเล่นไม่เห็นเล่นไม่เก่งอ่ะก็แบบไม่เล่นด้วยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ซะหน่อย
อันว่าพี่ใหญ่คุณสุ่มต่อไปเลยค่ะ คุณพานุพงศ์
น้ำเราได้ถามน้ำ
อีกแล้ว เฮ้ยทำไมกูโดนบ่อยจังเลยเพื่อน
คำถามนี้คนบางคนเขาอาจจะนั่งดูอยู่อยากจะถามสถานะน้ำตอนนี้ว่าสถานะอะไร
โอ้
โอ้
ย
ย เลิศนะเลิศนะ
เอออืม
ตอนนี้ก็
อืม
มันดูอยู่ไหมวะ
ดู
ตอนนี้ก็มีแฟนแล้วนะคะ
อืมแต่เขาไม่ดูล่ะ
ก็โสดก็โสดค่ะ
คบกับแฟนได้ยังไงคะ
รู้จักกันในเกมค่ะ
เกม
เกมค่ะ แล้วค่ะสุ่มไป
อยากมี moment นี้จังเลย
ไหนไม่ให้ค่ะ
เปีย
นี่สุ่ม
ได้เปียเหรอ
พี่ร้องนะคะทุกคนเปียแล้ว
มาถามเลยถามเลย
ถามอะไรดีวะ
ตอนนั้นแต่นะ
อยากจะถามเบียร์นะคะว่าเวลาว่างเบียร์ชอบทำอะไร
เวลาว่าง
หายใจไม่ได้นะตอบว่าหายใจไม่ได้นะ
ชอบนอนเล่นเกมปกติไม่ได้ทำอะไรมาก
นอนเฉยๆเลย
ใช่นอนเฉยๆไม่
น้ำท่าไม่อาบ
โอ้ย
ก็ไม่ได้ไปทำอะไรไง
โอ้ย
น้ำไม่อาบเลยเหรอโอ้ย
เพื่อนอยากบ่นมากนะเพื่อนไม่โดนถามอยากบ่นมาก
คนขวามือ
อะไรนี่
มึงอะไรเนี่ยมึงมองล้อมาหาใครวะเนี่ยถามว่ากูเนี่ย
ถาม
จะหาใครสำหรับลำไยแหละ
เยอะนาน
ทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนบัญชี
เอา
ไม่เรียนบัญชี
ทำไมถึงเรียนบัญชีเหรอพ่อแม่บอกให้มาเรียนค่ะ
อุ้ย
เสียงเศร้า
เสียงเศร้ามากมันคงเป็นเรื่องคล้ายๆกันแหละ
เนาะ แต่ที่จริงก็อยากเรียนอยู่แล้วละค่ะแต่ว่าแบบคือก็คือชอบตัวเลขอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะเรียนบัญชีแต่ที่มาเรียนก็เพราะว่าแม่ให้เรียนค่ะ เอาละค่ะเราไปถามต่อไปอย่ามาด่ามากนะคะคุณ คนต่อไป ก็จะเป็น
คนของมือนี่หา
คนขวามือมันล็อกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้หรอก
เอาหมุนใหม่หมุนใหม่
เอามือใหม่นะคะทุกคนมันซ้ำหรือเปล่าไม่รู้เราใหม่
ถ้าคนขวามืออีกรอบนี่แหละ หาหนักกว่าเดิม
อะไรถามตัวเอง
ถามตัวเอง
ถ้า
ก็ไปให้พี่
สุ่มโดนชื่อตัวเองต้องถาม
ก็ให้พี่ลุงถามน้ำเลยนะคะ
ใครจะถามก่อน
เราถามกันก็ได้
ให้สิพี่ใหญ่ถามเลย
ลำไยเกิดวันไหน
เกิดวันที่7ค่ะทุกคนวันจันทร์วันที่7ปี45
กลัวสัตว์อะไร
เอา กลัวสัตว์อะไร กลัวทุกอย่างที่มีพิษค่ะ อย่างเช่นพวกงูเงี้ย แต่จะกลัวงูที่สุดในโลกเลย ถ้าเห็นอะไรที่มันคล้ายๆงูนี่คือ
กลัวที่สุดในโลกซะด้วย
กรี๊ดแตกอะทุกคน โอเค
ตอนเด็กๆตอนเป็นเด็กเคยซื้ออะไรที่แพงที่สุดในชีวิตเอาสมัยประถม
โอ้
โอ้ลูกอมค่ะ
ย้อนไปไกล
ลูก
ลูกมันแพงตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอันละบาท2 บาทไม่ใช่เหรอ
เอา
เออ
ก็ลูกอมไงใช่ลูกอม
ก็ประถมนะ
โอ้โหลูกอมแพง
ลูกอม ที่มันจะอันใหญ่ๆนะ อันที่มันอันกลมๆที่มันลูกอมข้างในหลายอันข้างในน่ะ
อ๋อเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เก็บตังค์ซื้อเองวันอาทิตย์เลยนะนั่นแบบภูมิใจมาก
โอ้
เพิ่งรู้ว่าลูกอมแพงเออ
คุณ ลูกแพง
เอาอันใหญ่ๆไงที่มันจะรวมลูกอมในข้างใน
ไม่รู้ไม่กินลูกอม ไม่รู้
เอาละค่ะทุกคนนี่ก็ใกล้ สุดเวลาของเราแล้วนะคะ โอ้เรามาอ่านคำถามกันนะคะทุกคนในคอมเมนต์นะคะ ว่ามีคำถามอะไรบ้าง
สามารถถามคำถามได้เลยนะคะ
ใครที่ดูอยู่คนที่ไอคนผู้ชมที่ดูอยู่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์คำถามมาได้นะคะ ถาม ลูกอมแดงจัง
ลูกอมแดงจัง
โอ้
อะไรคือลูกอมแดงจัง
ลูกอมแดงจัง
อะไรเนี่ยอะไรคือลูกอมแดงจัง
อะไรคือลูกอมแดงจัง
อันนี้คือคำถามเหรอ
เออ
มันไม่ใช่ไอ้คอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคนอย่าด่วนคำถามของเราได้นะคะ
ขอคำถามหน่อยค่ะสักหนึ่งคำถามนะ
อะไรคือลูกอมแดงจังเรายังไม่รู้
ลูกอมแดงจังนี่คืออะไรเหรอคะลูกอมพวกรสสตรอเบอรี่นี่เหรอ
ถ้าฮอนก็ไม่มีสีแดง
แหมแล้วก็คุยกันเรื่องลูกอมคนไม่กินลูกอมมันจะรู้เรื่องได้ไหม
ใครจะไปรู้
ต้องรู้ดิ
ลูกอมแพงนะเฮ้ย
ทำ
ทำไงให้เรียนได้เกรด
ทำไม
ไงให้เรียนได้เกรดดีคะ
ดี ทำใจต้องตอบเอ้ยน้ำต้องตอบแล้วล่ะค่ะเพราะว่าน้ำเรียนเก่งที่สุด เกรด 4.00 เลย
เออ
อันนี้ได้มาเพราะโชคช่วยหรือเปล่าคะ
หูโชคช่วย
โชคช่วยอ่ะ
ต้องโชว์ขนาดไหนวะเนี่ย
เรียนยังไงให้ได้เกรดดีก็คือทุกคนนะคะ ก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ เวลาที่จะสอบนะคะ ก็ต้องอ่านหนังสือทบทวนก่อนสอบอย่างน้อย สัก 3-4 รอบนะคะ ก็จะได้เกรดแล้วนะคะ
แล้วน้ำทำอย่างนั้นไหมคะ
ไม่ทำค่ะ
เอาไม่ท
เอาไม่ทำแล้วทำไมแนะนำเพื่อนนะคะ
ก็แบบมันเป็นทริคไงคะที่แบบเคยทำแต่ทุกวันนี้ไม่ทำค่ะขี้เกียจ
โอ้
แต่ทุกคนก็อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือ
มีคำถามอีกหนึ่งคำถามค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงให้มีแฟนคะ
ำเอาก็ต้องให้คนมีแฟนตอบแล้วล่ะค่ะ
<laughs> ผู้ใหญ่ก็มีแฟนไม่ใช่เหรอผู้ใหญ่
ไม่มีค่ะไม่มี
ก็ต้องตอบด้วย
คนไม่มีแฟนคนไม่มีแฟน อยู่ด้วยกัน
ทำไงให้มีแฟนนะคะ ทุกคนก็คือไม่ต้องทำอะไรค่ะถ้ามันถึงเวลาที่จะมีมันก็มีเองนะคะ
โอเค
พี่ใหญ่คิดว่าไงคะ
ก็คงคิดว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
อ้าว อยากมีแฟนค่ะ อยากมีแฟนก็อย่าเพิ่งหานะคะเดี๋ยวมันก็มาเอง แต่ถ้าอยากมีจริงก็ เดี๋ยวมันก็ไปสรรหานะคะทุกคน
มีคำถามรีเลย์นะเนี่ยเพื่อนถาม
เรามีวิธีแนะนำให้มีแฟนนะ
คำถามจากทัศนัย
move on move on
Move on ยังไง move ไม่ได้เหม็นหมา ก็อย่า move on เป็นวงกลมนะคะ ทุกคนให้ move on เป็นเส้นตรงไปค่ะ
สี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ
มันก็กลับมาเหมือนเดิม
ไม่ไปไหนสักทีวงกลมสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวเราจะรออีกสักครู่นะคะคำถามมีมาอีกไหมคะ
มีไหมคะมีไหมคะอยากมีแฟนนี่แนะนำไม่ได้นะคะเพราะไม่มีเหมือนกัน
จบแล้ว กี่นาทีแล้ว9 นาทีแล้ว เอาละค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็หมดเวลากันแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์ต่อไปนะคะ จะเป็นคอนเทนต์อะไรนะคะ พวกเราทุกคนนะคะ ก็ขอฝากให้ติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย